วันนี้ท่อผู้เฒ่าพาเที่ยวพามาเบิ่งตลาดกลางดงอำเภอห้วยเม็กครับ อยู่ในช่วงของเดือนพฤษภามิถุนาเนี่ยก็เป็นของป่าออกแล้วครับ ไปเบิ่งกัน ตลาดกลางดงระแนงอำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์ครับพี่น้อง ส่วนหลายเป็นพี่น้องบ้านหนองปะโอบ้านหน้าคอออกมาเฮ็ดเพิ่งขายของอยู่บริเวณนี้ เข้ามาในตลาดเพิ่นก็จะเป็นของป่าครับ ที่เห็นนี่คือต้นหวาย เอาไปแกงไปออม นี่พระเอกของของป่าก็คือเห็ดนี่ครับพี่น้อง
ล้างแล้วก็มีค่ะ ไปฮอดเช้าน้ำแกงได้เลย
โอ้เห็ดปวก งามๆเลยเดี๋ยวออกมาจากป่าเนาะ อันนี้เป็นอึ่งครับพี่น้อง โอ้หลายครับ ส่วนหลายก็สิเป็นเห็ดเนาะหมากไม้หมากไฟ โอ้หลายหลายเห็ดที่ใส่ถุงไว้นี่มันเห็ดหยังเนาะครับเนี่ยเออเห็ดขมเนาะโอ้เพิ่นต้มมาแล้วหมากไม้มีหมากแง้วมีหมากตาลหมากอีหยังครับนี่
ผักเบ็ดค่ะ
โอ้ยขออนุญาตบายเบิ่งจังหน่อยนะนี่ครับของป่าที่ขึ้นชื่อของเฮาก็บักเบนนี่แหละของธรรมชาติเนาะใส่ถุงขายละยี่สิบบาทห้าสิบบาท ขาดบ่ได้ก็หน่อไม้นี่แหละหลายหลายหลายทุกประเภทเห็ดเนาะตั๊กแตนปาตังก้าก็มีขัวกิลีดขัวดักแด้โอ้บักพริกไหมแดงงามแท้เห็ดเพาะก็มีอืมกิโลจักบาทมื้อนี้เห็ดเพาะโอ้ครับครับเห็ดเพาะกิโลละสองร้อยโอ้หลายของป่าออกเต็มที่ครับช่วงนี้เดือนพฤษภาคมเดือนมิถุนายนตลาดกลางดงอำเภอห้วยเม็กครับพี่น้องโอ้อันนี้เห็ดหยังเนาะครับนี่มีเห็ดเผิงท่ามพร้อมพี่น้องดอกมันไงเลยอู้เห็ดปวกเห็ดปวกไก่น้อยก็มีโอ้มีฮอดมีฮอดหวกครับมีฮอดหวกพี่พี่น้องกำลังเก็บอยู่ดิออกมาจากป่าใหม่ๆนี่ครับครับเห็ดปวกไก่น้อยก็มีใหม่ๆใหม่ๆพี่น้องที่เดินทางมาถนนเส้นนี้นะครับปากทางฮองฮี่สิไปอำเภอห้วยเม็กอยู่ระหว่างทางตรงนี้คือเขาเจ้าเอื้อนว่าตลาดกลางดงดงระแนงอำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์ของป่ากำลังออกครับช่วงนี้พฤษภาคมมิถุนายนมาเลยครับช่วงนี้ที่ออกหลายกว่าหมู่ก็คือเห็ดนั่นแหละครับมีเห็ดทุกประเภทพ้อกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ